ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัยขออภัยก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะ
ห้า วิบากกรรมแพทองธาร ชินวัตร นายกมือใหม่ขออภัยประชาชน แน่นอนว่าเรื่องแรกนี้ไม่พ้นเรื่องปมคลิปเสียงคุยกับสมเด็จฮุนเซนหรืออังเคิลฮุนเซนที่ถูกฝ่ายการเมืองกัมพูชาเล่นโซเชียลรายวันด้วยการปล่อยคลิปเสียงสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกเก้านาทีและเวอร์ชันที่สองยาวสิบเจ็ดนาที คอการเมืองคงได้ฟังกันค่อนประเทศแล้วและก็เป็นที่มาของ สามสิบหก สวได้เข้าชื่อเสนอคำร้องประธานวุฒิสภาเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามประกอบมาตราแปดสิบสองว่าด้วยความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงหรือไม่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เก้าต่อศูนย์ รับคำร้องและ เจ็ดต่อสอง สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาจนกว่าศาลจะวินิจฉัยชี้ขาดประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คือความไว้วางใจของประชาชนที่ได้ฟังจากคลิปเสียงเรียกอังเคิลการผลักทหารหรือแม่ทัพภาคที่สองเป็นฝั่งตรงข้ามทำให้นายกหญิงคนที่สองของประเทศจากตระกูลชินวัตรต้องแก้สถานการณ์ด้วยการแถลงขออภัยประชาชน
เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่สองนะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนา ว่าเป็นเพียง แท็กติกของการสื่อสาร
อย่างไรก็ตามแม้คำพูดของนายกจะขออภัยประชาชนแต่ท่าทีของนายกก็เหมือนจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำผิดตั้งแต่การให้สัมภาษณ์ในครั้งแรกที่ออกมายอมรับว่ามีการพูดกันจริงครั้งที่สองการขออภัยประชาชนและครั้งที่สามล่าสุดนี้ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังคงย้ำคล้ายกับว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดที่ผ่านมามีคนส่งกำลังใจให้มาไม่ขาดสายต้องขอบคุณมากๆและต้องขอโทษพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่ไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองดิฉันเองขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆแต่ต้องขอโทษในวิธีการที่ไม่ถูกใจใครหลายคนหลังจากนี้ช่วงเวลาที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ดิฉันยังคงทำเพื่อประเทศชาติต่อไปในฐานะคนไทยคนหนึ่งค่ะ เรื่องที่สองที่แพทองธารมักถูกฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองโจมตีคือนายกพกโพยมักอ่านสคริปต์จาก iPad โดยเฉพาะช่วงแรกที่เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีงานที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคือการอ่านในงาน อาเซียน Economic Outlook สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในประเด็นนี้นายกอิงให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการใช้มากจริงเพราะบางอย่างเป็นเรื่องของกฎหมายก็จะอ่านทั้งประโยคเวลาพูดในที่ประชุมใหญ่นี่ต้องอ่านกันทุกคนอันนี้ทำกันทั่วโลกเพราะเป็นเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศรวบรวมข้อมูลมาหลายหน้าเพื่อให้ที่ประชุมรับรู้ตรงกัน สำหรับเรื่องที่สามคือเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ หรือพลังอำนาจละมุน ตั้งแต่สมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน แพทองธารชินวัตรก็รับหน้าที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย พยายามเดินหน้าผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ อยากจะผลักดันให้เหมือนเป็นวาระแห่งชาติ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเอ่ยปากพูดกับยกตัวอย่างเรื่องช็อกมิ้นท์สมมุติว่าเรามีอยู่เรื่องนึงอย่างช็อกมิ้นท์ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างได้ง่ายที่สุด อันนี้เกิดขึ้นพอเกิดความฮิตความนิยมขึ้น ช็อกมิ้นท์ขายดีมากขึ้น อันนี้คือวัฒนธรรมที่ถูกโอบรับโดยคนไทยในประเทศเอง แน่นอนค่ะ อันนี้เศรษฐกิจภาพเล็กคือภาพของร้านค้า ก็เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากมายใช่ไหมคะ แต่ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราทำอยู่ในขณะนี้ เราต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านั้นให้มันเป็นระดับโลกมากขึ้น ไม่ใช่แค่หัวข้อช็อกมิ้นท์นะคะ แต่หัวข้อ สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่เราได้แถลงไปแล้ว นางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์ จากคำสัมภาษณ์ดังกล่าวกลายเป็นคำถามที่ว่าเธอเข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆใช่ไหม อย่างไรก็ตามถึงจะเข้าใจหรือไม่ล่าสุดครม.อิง หนึ่งจุดสอง หรืออิงสอง อย่างที่สื่อหลายสำนักเรียก แพทองธารก็จะกลับมาในฐานะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และจะผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันต่อ วิบากกรรมที่สี่ เรื่องนี้หลายคนก็คงรู้แล้วว่านายกแพทองธารนั้นเป็นนายกตัวจริงหรือไม่ เพราะคนที่คุมอำนาจจริงๆของรัฐบาลชุดนี้คือใครกันแน่ การเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองในฐานะลูกสาวของทักษิณ ชินวัตร เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก ใครที่ดูสงครามส่งด่วนก็คงจะรู้ว่าเพราะอะไรทำไมเคนหรือพีชพัชระนักแสดงในเรื่องได้ตำแหน่งประธานบริษัท Easy แบบ Easy Easy ก็เพราะว่าคำว่าลูกนี่แหละทุกอย่างเลย Easy ดังนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองการเมือง การที่เป็นลูกทักษิณ ชินวัตรอาจจะถูกมองยิ่งกว่าหุ่นเชิดเสียอีก วิบากกรรมเรื่องที่ห้า ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสิน เพราะว่าเรื่องที่ผมจะพูดนี้คือเรื่องภาวะผู้นำ ยิ่งมีประเด็นเรื่องคลิปเสียงหลุด และมีการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกที่ถูกนักข่าวไล่ถาม เรื่องทหารกัมพูชาไม่ยอมถอย นายกตอบใช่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 ค่ะใช่ค่ะ จะไปดูด้วยกันไหมคะ ไปลงพื้นที่ด้วยกันไหม อ้อไม่ เขาไม่ให้ไป สิ่งที่แสดงออกมามันสะท้อนอะไร ผมว่าคนที่ดูคลิปนี้น่าจะมีคำตอบ เอาจริงๆ คนที่เป็นนายกเป็นผู้นำประเทศก็ต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้ว ในภาวะกดดันเครียด การถูกคำถามไล่จี้ ฉะนั้นสิ่งที่แสดงออกมาท่ามกลางสปอตไลท์และกล้องถ่ายทอดสดทุกวินาที เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ด้วยความปรารถนาดีต่อท่านนายก Gen Y นะครับ